เฮ้ยเขาไม่อยู่ทำไมนะ เรนโกคุเคียวโจโร่
โอ้ยรวยว่ะตามแม่งเยอะ เออ
ว้า มา
ไอ้เหี้ยแม่งลาดโอ้ยได้ลาดกู ลาดกู
พี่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 
ปล่อยไปหน้าที่ของฮีโร่เองหลบไป
อ่านเถอะมึงอ่ะมันของปลอมไอ้ควาย
ต่อไปฉันจัดการเองเก่งมากเลยทนมาได้ถึงขนาดนี้
โอเค
เฮ้ย เขาจาม อ่า
อ้าวเชิดแม่งพิกโบ เฮ้ยได้วะ
ฮะ
<laughs> มันแรงไปโทษเท ไอ้
เอ้า
เคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วย
เหี้ยเขาเติมไม่ได้ด้วยโคตรเหี้ย
<laughs> หมดธรรมดา
เออ
มานี่เลย
เอ้าเยอะมันออกเกม
เซฮ่าฮ่าชี้หายแล้ว ตาลาตาลาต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 า เนี่ยเน็ตเขายังดี ดีของแท้
ใส่
<laughs> เฮ้ยเทียน มึงไปตัดเน็ตบ้านเขาดิ
ก็ได้
กูตีเขาไม่โดนเลยอะ
ได้ ไปแชมป์มืออยู่ชายเขาจะได้ไปลุมมาเขาเลยไป
ไปดิ
รั่วเคยมา
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ชายคนนั้นบอก
เอ้ยชายปริศนา
ใช่พี่ละ
เนี่ยไอ้ยี่
เฮ้ย no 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 เฮ้ ไอ้ชิบะ ไอ้ไม่โดน
ไอ้เหี้ยไม่โดนว่าตกฟ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่โดนสักหมัดเฮ้ยมันไม่โดนสักตอนมันไม่โดนที่อะไรเลย
ใส่ฮ่าฮ่าฮ่า
รีเกมรีเน็ตแป๊บเดี๋ยวมา เออ เออ
ตัวเอง
เอ้ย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 ไอ้เหี้ยเขาเหลี่ยมไอ้เหี้ยเขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยม เขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยมดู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 
ฮะ
Hey you go I go I you see I see I know I ไม่โอ้ยคนร้อนเลยวันนี้ เฮ้ย
ฮะ
กรรมการเทียน
ครับ
Let's go
จานอย่าเพิ่งพลาด เนี่ย
โอ้ยพลาด
อ่ะฮีชูฮี
เอ๊ แต่ละแต่ละแต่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 ละ เฮ้ยยี่ปิกปิกปิก
เฮ้ เน็ตกูดีไอ้หนู
ตาลาตาลาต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 า ตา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 เฮ้ย
แช่
ตาลาตาลาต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 า ตาลาตาลา เฮ้ย
เฮ้ย
คนเด็ดดี
ข้างในไม่ได้ไหม เฮ้ย
ไอ้พลาดอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เน็ตฉันดีเกินไปว่ะเฮ้ยรู้สึกว่าจานจะฝืนมีสิทธิ์ล้อลงแฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเนี่ย
เฮ้ย นี่สวนเปลี่ยนไปแล้ว
เฮ้ยจานมาดูชุดไอ้คนนั้นดิเนี่ยนู่น
ไหน
นู่นชุดเขามันโคตรเท่อะเนี่ยดูชุดคนนั้นดิเนี่ยชุดเขาเท่มากเลยอะจิบชาอยู่เห็นไหม
อุ้ย รถโอ้ รถ
รถดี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 
อารมณ์ดี
มีคนพิมพ์ว่าเรารู้ว่านายเกย์ เรารู้ว่ามึงเกย์ว่ะจริง ทำไม
เฮ้ย
I got no body on
เฮ้ยแกลุกได้ไงกัน
เออ
ลาก่อนไอ้เกย์ ไอ้บอลทับไป
อุ้ย
ไปละ จานมันจะเปิดโปรละ ช่วยด้วย อะไรวะจาน อะไรวะ
คือจานห้าวเหรอวะ
ห้าวมากเหรอ จานห้าวอ่ะ จานห้าวอ่ะ ต่อไปนี้ข้าแข็งๆมากกว่าจานแล้วไอ้
เฮ้ย ใช่เออเจ้ายังไม่ผ่านบททดสอบเลย
แต่ความเกลียดไม่เท่า
ไอ้ โอ้
Excel in the Harlem
มันโกงมากเลยตัว
ใช่มันโกงมากเลยเนี่ยกูบอกแค่นี้นะ
แม่งต้องแก้ทางด้วยนี่จริงๆอะดูไง
กูแค่บินสูงนิดหน่อยให้มึง skill ไม่โดนแค่นั้นเองอ่ะไม่เห็นจะแก้ทางได้เลย เชี่ย
งั้นคุณก็ต้องเจอตัวที่เก่งกว่า
เฮ้ยโกโจซาโตรุ เฮ้ยมึงมาจัดการโกโจอ่ะนี่
ทำไม เกิดอีหยังขึ้น เฮ้ยเฮ้ย โกโจ โซกา โนจิมชิโร่
จัดการมันเลย
เฮ้ย
<laughs> โดนแก้ทางซะแล้ว
เชี่ย ไม่ก็
<laughs> จานต้องเอาชนะมันให้ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหสแปมจัดโอ้พี่ มันมีสแปมมันมี skill ไหนมันใช้หมดเลยใช้จนเกลี้ยงอ่ะ
กูก็สแปมเหมือนกันว่าตัวมันโคตรสบายอะเนาะ
ตัวใหม่ก็อย่างนี้แหละ
อืมสบาย
แต่มันตายแล้วดิ <laughs> สแปมแค่ไหนก็ตาย
ไอ้แชมป์มึง serious mode แล้วตอนนี้ แชมป์มึง serious mode แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาโบมาขี้หมาเลย
ขี่หมาไหม <laughs> ขี่หมามากเลยว่ะ โอ้ย ยิงไปไหนเหรอยิงไปไหนเหรอ เหี้ย ขึ้นฟ้าไปเลย เฮ้ยตัวสแปมมันนั่นตัวสแปมเหมือนกันเหรอ
บอกแล้วตัวสแปมมันต้องเจอตัวสแปมกันเล่นไม่ได้
มันล็อกเป้ากู มันสอยกูล่วงไอ้เหี้ย เออ นี่ใคร
อุ้ย
ใครมา
เอาโมอันมันตี มันขัด skill ตัวของพี่มัน skill มันบล็อกไม่ได้บาง skill ใช่ไหมของผมก็บล็อกไม่ได้ทุก skill <laughs> ดีแหละ ขอบกเยีย ยกเว้น skill หนึ่งบล็อกได้
เอ้ย เออ อันเตะมีคนอันเตะ
เฮ้ย
ไอโซโล่อีกแล้วเหรอ ไปไกลๆกูสู้กันอยู่
อุ้ย ไม่
<laughs> มึงกับกูต้องต่อกันแล้วเอาเฮีย
พี่ขอตีหน่อย
อะไรไอโซโล่
พี่ผมขอตีหน่อยพี่ตีหน่อยพี่
ตี มันน่าจะติดสปีดแล้วล่ะว่า
แต่ อะไรเหรอ
เฮ้ย แค่นี้ยังไงวะ กูแล้วไปไกลๆ นี่ไอ้สัตว์จะสอยกูเหรอบินไวเว้ย
เออ
เฉียเอ้ย ขอบ ติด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 อ่ะ เอ้ย จะปิดไปไหนวะ
อุ้ย
มันดุเดือดเหลือเกินว่ะแต่ตัวกูโกงกว่าว่ะ
ตัวใหม่ระวังโดนเดิมเฮ้ยเฮ้ย
โดนเดิมอยู่แล้วเหี้ยไม่ต้องห่วงโกงขนาดนี้
ผมอ่อนให้ไงโอ้ผมเป็นเด็กใหม่อะผมเป็นเด็กใหม่
เอาไป เอาไป
ไม่ให้ใช้วันนี้ถังขยะกูกูจะเก็บไปเทศบาลเฮ้ยยศยศ
เฮ้ย เฮ้ยของผม ของผม
โอ้ย
ฆ่าแม่งเลย
เอ้ย
ไอ้ แม่งเลยถัง เป็นโอ้
โอ้ยกูถังขยะติดคอช่วยด้วย
โอ้
เห็น
ไอ้เหี้ยแค่ แชมป์วันที่5นี่คือ
เดี๋ยวกูออกเสียงดัมมี่ให้
ว่าไอ้แชมป์ไม่เข้ามาตอนแรกไม่บูนไม่ผมนึกว่าไม่ขึ้น
ไม่เป็นก็เรื่องหัวพ่อวะ
เป็นอะไรกันวะ
บอกว่ามีบอลมันก็ต้องมีแป้ง
ไอ้แค่บอกไอ้ กูโดนแน่
อ้าว บ๊ายบายพี่
นี่หนึ่งนะหนึ่งนะนี่ต้องทำงี้นะวิธีคอมโบนี่ดูดูดู
อะไร
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยไหนไหนก็สองคอมโบแล้วอัดคลิปด้วยเลย
วิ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 
เอ้ย
โอ้ย จันโกน จันโกน
มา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 สอนสอนสอนเยอะนิ่งๆเยอะนิ่งๆไอ้หนู
จันโกนจันโก นจันโกน
นิ่งๆนะ
วิ
หนึ่งสอง
วิ
สาม
วิ
หนึ่งสองสามเป่าแตง อ้าว
อะไร
หิวเรื่อยมันที หิวเรื่อยมันที
รับทราบครับ ตามบัญชา
ผมเป็น โบเรียอาจารย์สอน
ยังไม่ใช่โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ยืนนิ่งๆดิมึงยืนนิ่งๆเอาใหม่เอาใหม่นี่นี่นี่เอาใหม่นะดูนะดูใหม่นะดูใหม่นะนี่เดี๋ยวจำแล้วนำไปใช้นะอ่ะดูนะ อ่ะ พี่ล็อกขามันดิ
ล็อกมันก็ล็อกทุกคนในเซิร์ฟนะ
อ่ะไม่ต้องไม่ต้อง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
พุ่งคางเข้า
สาม
เฮ้ยเอาว่ะโดด
สี่ หนึ่งสองสาม
ไม่โดน
อ่า
โอ้ย
รีเลือด
จ๋าจะทำคลิป
ไอ้เหี้ยไม่หนี
แล้วก็ ไอ้เหี้ยกู